สวัสดีค่ะ หนิง Karmic Kensho ชาวราศีตุลประจำวันที่ สิบสองถึงสิบแปด ตุลาคมค่ะ สัปดาห์นี้นะคะอาจจะเป็นสัปดาห์เกิดของชาวตุลหลายๆคนนะคะ ก็เหมาะกับการเข้าวัดทำบุญทำทานตามศาสนาของเรานะคะ เพื่อเสริมอายุเสริมเรื่องของอาชีพการงาน แล้วก็ความโชคดีต่างๆให้กับชาวตุลเพิ่มนะคะ การงานที่เด่นนะคะ ก็เหมาะกับชาวตุลที่มีอาชีพเรื่องของศิลปะนะคะ ความสวยงามต่างๆ ร้านเสริมสวยนะคะ ร้านเสื้อผ้า ท่านที่มีอาชีพตกแต่งนะคะ งานออกแบบสถาปัตย์ต่างๆ งานโฆษณา งานบันเทิงนะคะ เหล่านี้ก็ถือว่าถูกโฉลกมากนะคะ สำหรับชาวตุลในสัปดาห์นี้ เรื่องของอารมณ์นะคะ ที่ต้องระวังอาจจะมีความอ่อนไหวไปบ้างนะคะ สำหรับบางคนอาจจะลังเล ตัดสินใจในเรื่องงาน เรื่องชีวิตส่วนตัว ปัญหาส่วนตัวไม่เด็ดขาดพอนะคะ ทั้งนี้หากชาวตุลรู้จักปรึกษานะคะ เพื่อนเพื่อนที่เราสนิทหรือว่าคนที่เราไว้ใจเนี่ยก็ถ้ามีอะไรก็แชร์แล้วก็แบ่งปันนะคะ ก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือสัปดาห์นี้คนที่เหมาะที่จะช่วยเหลือชาวตุลได้นะคะ ก็จะเป็นเพศหญิงนะคะ เพศหญิงอาจจะให้โชคหรือว่าให้ความก้าวหน้า ให้โอกาสในเรื่องงานนะคะ อาจจะแนะนำให้คำปรึกษากับคุณได้ดีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าช่วยเสริมให้กับชาวตุลในสัปดาห์นี้ได้ ในเรื่องของการงานนะคะ บางคนอาจจะมีความเนิบช้าไปบ้าง หรือว่าเบื่องานที่ซ้ำซากจำเจนะคะ แต่ว่าเป็นงานที่ยืดเยื้อแล้วก็ฝึกความอดทนสำหรับชาวตุลนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จในระยะยาวนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเน้นความอดทนแล้วก็ตั้งสตินะคะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าลังเลในการตัดสินใจนะคะ เรื่องของการเงินอาจจะมาช้าแต่ว่ามาแน่นอนนะคะ คุณอาจจะรู้จักเก็บรู้จักบริหารได้ อาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ในระยะยาวในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสด ช่วงนี้อาจจะมีคนมาแอบปลื้มแอบชอบเรา หรือเราเองไปชอบใครนะคะ ก็ดูให้ดีเรื่องของมือที่สาม เรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะคะ จะเข้ามาเกี่ยวพันได้ หรือว่าความรักเก่าที่ยังไม่ลืมนะคะ อาจจะทำให้ชาวตุลโหยหาหรือว่าคิดถึง ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องน้อยใจกันบ้าง เรื่องมือที่สาม หรือว่าเรื่องความลังเลเรื่องเอ่อที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ ก็ขอให้เปิดอกคุยกันให้ดีสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ